สวัสดีครับ สมรรถภาพทางกลไก Motor Fitness คือความสามารถของร่างกายในการควบคุมการเคลื่อนไหว ให้มีความแม่นยำคล่องแคล่ว รวดเร็ว ประสานสัมพันธ์กันอย่างมีประสิทธิภาพ โดยอาศัยการทำงานร่วมกันของระบบประสาทและกล้ามเนื้อ องค์ประกอบของสมรรถภาพทางกลไกมี 6 ด้านครับ 1. การทรงตัว 2. การประสานงาน 3. ความคล่องแคล่ว 4. ความเร็ว 5. ความแม่นยำ และ 6. จังหวะการเคลื่อนไหว วิชา Muaythai เพื่อการส่งเสริมสุขภาพกลุ่ม 2 ขอนำเสนอ 6 ด้านดังนี้ครับ Balance หรือการทรงตัว การทรงตัวหมายถึงความสามารถของร่างกายในการควบคุมรักษาสมดุล ทั้งในขณะนิ่งและขณะเคลื่อนไหว โดยใช้ระบบประสาทกล้ามเนื้อในการประสานงานร่วมกัน เช่น การยืนขาเดียว การเดินบนเส้นตรง หรือการเคลื่อนไหวในกีฬาชนิดต่างๆ การทรงตัวเป็นทักษะพื้นฐานสำคัญในการทำกิจกรรมประจำวัน และการเล่นกีฬา เพราะช่วยลดความเสี่ยงต่อการล้ม การบาดเจ็บ รวมถึงช่วยในการเคลื่อนไหวของเราให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นครับ และองค์ประกอบของการทรงตัว การทรงตัวที่ดีขึ้นอยู่กับหลายระบบของร่างกายได้แก่ ระบบประสาท การรับรู้ตำแหน่งของร่างกาย ระบบการมองเห็น ระบบการขับเคลื่อนกล้ามเนื้อ ระบบการทรงตัวในหูชั้นใน เมื่อระบบเหล่านี้ทำงานร่วมกันได้อย่างมีประสิทธิภาพ จะช่วยให้เราควบคุมร่างกายให้อยู่ในสมดุลได้ดีครับ
การประสานงาน กล้ามเนื้อและเส้นประสาททำงานร่วมกันให้เคลื่อนไหวได้ราบรื่น ความหมายการประสานงานคือกระบวนการที่ระบบประสาทและกล้ามเนื้อทำงานอย่างร่วมกันอย่างมีประสิทธิภาพ เพื่อควบคุมการเคลื่อนไหวของร่างกายให้แม่นยำ รวดเร็ว และราบรื่น ไม่มีสะดุดหรือผิดจังหวะ กระบวนการทำงานสมองเป็นผู้ส่งคำสั่งผ่านทางไขสันหลัง เส้นประสาทจะนำคำสั่งไปยังกล้ามเนื้อ กล้ามเนื้อจะตอบสนองต่อคำสั่งโดยมีการหดตัวหรือคลายตัวตามคำสั่งนั้น การตอบสนองนี้จะถูกควบคุมอย่างแม่นยำโดยสมองส่วนซีรีเบลลัม ซึ่งมีหน้าที่ควบคุมความสมดุลและการประสานงานของการเคลื่อนไหว ตัวอย่างการประสานงาน การเดิน สมอง สั่งให้กล้ามเนื้อขาทำงานสลับเป็นจังหวะและประสานกับการแกว่งแขน การเขียนหนังสือต้องใช้กล้ามเนื้อมือและนิ้วทำงานอย่างละเอียดและแม่นยำ
ความคล่องแคล่ว Agility ความหมาย ความคล่องแคล่วหมายถึงความสามารถในการเปลี่ยนทิศทาง เคลื่อนไหวร่างกายได้อย่างรวดเร็ว แม่นยำ และมีประสิทธิภาพ โดยไม่เสียการทรงตัวหรือสมดุล ซึ่งเป็นองค์ประกอบสำคัญของสมรรถภาพทางร่างกายด้านทักษะ องค์ประกอบของความคล่องแคล่ว การควบคุมการเคลื่อนไหวของร่างกาย Body Control ความเร็วของการตอบสนอง Reaction Time การประสานของระบบประสาทและกล้ามเนื้อ Neuromuscular Coordination การทรงตัว Balance ตัวอย่างในการใช้ชีวิตประจำวันและกีฬาฟุตบอล เปลี่ยนทิศทางหลบหลีกคู่ต่อสู้ได้อย่างรวดเร็ว นักบาสเลี้ยงลูกหลบได้อย่างสกัด การหลบหลีกสิ่งกีดขวางเวลาเดินหรือวิ่ง
ความเร็ว Speed ความเร็วเป็นหนึ่งในองค์ประกอบสำคัญของสมรรถภาพทางกลไก หมายถึง ความสามารถของร่างกายหรืออวัยวะส่วนใดส่วนหนึ่ง ในการเคลื่อนที่จากจุดหนึ่งไปยังอีกจุดหนึ่งในเวลาที่สั้นที่สุด ความเร็วในการเคลื่อนไหวของแขน ขา หรือส่วนใดส่วนหนึ่งของร่างกาย เช่น การต่อย การเตะ ความเร็วของการวิ่ง ความเร็วของการตอบสนอง ความเร็วในการเริ่มต้นการเคลื่อนไหวเมื่อได้รับสิ่งกระตุ้น เช่น เสียงสัญญาณออกตัวในการแข่งขัน
ความแม่นยำหมายถึงความสามารถในการควบคุมการเคลื่อนไหวของร่างกายหรืออวัยวะต่างๆ ให้ไปยังเป้าหมายได้อย่างถูกต้องตรงจุด ให้กระทำได้ตรงเป้าหมาย ถูกตำแหน่งและความแม่นยำสูง เช่น การเตะ การชก หรือการศอก ให้โดนจุดที่ตั้งใจ ตัวอย่างของความแม่นยำในชีวิตจริง และกีฬา การโยนลูกบาส ให้ลงห่วง การยิงธนูหรือยิงปืนให้เข้าเป้า การส่งลูกฟุตบอลไปยังตำแหน่งที่ต้องการ การวาดรูปหรือดัดกระดาษตามแบบ
จังหวะการเคลื่อนไหว ความหมายของจังหวะการเคลื่อนไหว Rhythm of Movement หมายถึงความสามารถในการเคลื่อนไหวร่างกายอย่างมีจังหวะสม่ำเสมอและต่อเนื่องอย่างเหมาะสมกับลักษณะของกิจกรรมหรือกีฬา เช่น การเต้นรำ การเดิน การวิ่ง หรือการเล่นกีฬา เช่น Muaythai ยิมนาสติก หรือว่ายน้ำ ซึ่งต้องอาศัยความสัมพันธ์ระหว่างระบบประสาทและกล้ามเนื้อ เพื่อควบคุมจังหวะให้เคลื่อนไหวอย่างสอดคล้อง มีประสิทธิภาพ และเกิดความสวยงาม ความสำคัญของจังหวะการเคลื่อนไหว 1. เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการเคลื่อนไหว การเคลื่อนไหวที่มีจังหวะช่วยให้ทำกิจกรรมต่างๆได้ลื่นไหล ไม่มีสะดุด 2. เสริมสร้างทักษะด้านกีฬาและการแสดง กีฬาและศิลปะหลายประเภทต้องการจังหวะที่ชัดเจน เช่น การเต้นรำ ยิมนาสติก และ Muaythai และช่วยพัฒนาระบบประสาทและกล้ามเนื้อ จังหวะที่สม่ำเสมอช่วยให้สมองมีการควบคุมการเคลื่อนไหวได้ดีขึ้น 3. สร้างสมาธิและความมั่นใจ การควบคุมจังหวะส่งผลให้มีสมาธิสูง และลดความตื่นเต้นในการแข่งขันหรือการแสดงออก
สรุปสมรรถภาพทางกลไก คือความสามารถของร่างกายในการเคลื่อนไหวอย่างมีประสิทธิภาพ ทั้ง 6 องค์ประกอบนี้มีความสำคัญต่อสมรรถภาพทางกายและสุขภาพโดยรวม วิชา Muaythai เพื่อการส่งเสริมสุขภาพกลุ่มที่ 2 ได้แหล่งข้อมูลอ้างอิงมาจากทั้งในประเทศไทยและประเทศสวีเดน ตามด้านล่างนี้ครับ ผมนายปิยพงษ์ ธุระแพง หัวหน้ากลุ่มที่ 2 ขอขอบพระคุณครับ